มีแต่คนมาเปิดให้ดูหน่อยได้ไหมอยากเห็นอยากอะไรแล้วก็รู้สึกว่าอยากทำตามเรามาก เพราะว่าเราก็บอกไปว่าเราทำที่เนี่ยจึ้งเลย สวัสดีค่ะโอเว่นนะคะ วันนี้มา follow up ปลูกผมเทคนิค Long Hair Plus ครบ 6 เดือนแล้ว แค่ 6 เดือนเองนะคะ เรามาแค่ครึ่งทางเองครึ่งปี ตอนนี้คือมั่นใจไม่มีปิดผมแล้ว นี่เสยให้ดูเลยค่ะว่ามันขึ้นแน่นมากค่ะทุกคนแล้วก็ตอนนี้นะคะ เส้นผมที่ขึ้นใหม่เนี่ยก็มีความยาวมากขึ้นแล้ว และช่วงนี้ก็รู้สึกว่ารวบผมอย่างเดียวเลย เพราะมันเป็นทรงที่ง่ายและทำได้เลย เพราะฉะนั้นเรารอดูครบ 1 ปีกันดูว่ามันจะขึ้นหนาอีกแค่ไหน เพราะว่าแค่นี้ก็ประทับใจแล้วสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาหรือกังวลนะคะ อย่างเคสโอเว่นเนี่ยก็คือจะเป็นเว้าเป็นรูปตัว M เนาะก็แต่ละปัญหามันก็แก้ไขไม่เหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นอยากให้เข้ามาปรึกษาก่อนเราจะได้รู้ว่าเราจะแก้ปัญหาได้ยังไงอย่างตรงจุดค่ะ